ชะปาหัวนี่ชะปาหัว เห็นไหมลูกชะปาหัวชะปาหัวเห็นไหม เห็นไหมครับ นี่พ่อชะปาหัวให้ ชะปาหัวชะปาหัว เห็นไหมลูกชะปาหัว เห็นไหม <laughs> อ่ะชะปาหัว พ่อชะปาหัวให้มา ชะปาหัวชะปาหัวให้ลูกชาย ชอบไหมลูกชอบไหม ชะปาหัวชะปาหัว เอ้ยใช่ชะปา <laughs> ชะปาหัว <laughs> เฮ้ยชะปาหัว <laughs> ชะปาหัวไงลูกชะปาหัว ชะปาหัว <laughs> ชะปาหัวพ่อชะปาให้ พ่อชะปาหัว <laughs> ชะปาหัวชะปาหัว มาพ่อลูบให้มา ครับ อ้อนอย่าอ้อนอย่าอ้อน นี่พ่อลูบให้ ชะปาหัวชะปาหัว ชะปาหัว <laughs> ชะปาหัวลูกชะปา ฮะดีไหมลูกดีไหม เฮ้ยพ่อชะปาให้ <laughs> ชะปาผมเปิดรูขุมขนนะลูก ฮะ ฮะชะปาหัวลูก เห็นไหม ชะปาหัว เอ้าชะปาหัวลูก ดีไหมลูก หล่อเหมือนใครวะเนี่ย ฮะจะเอาน้องอีก10 คนไหม เอาน้องอีก10 คนไหมลูก บอกดิเอาน้องอีก10 คนไหม ฮะเอาไหมบอกพ่อ ไหนไหนไหนชะปาหัวอ่ะพ่อลูกชะปาหัวให้ ชะปาหัว ชะปาหัว ชะปาดิ ชะปาผมเนี่ยชะปาผม เดี๋ยว แหมชอบนะ ฮะคิดถึงอะดิคิดถึงอะดิชอบให้เล่นชอบให้อยู่ใกล้ๆใช่ไหมลูกชะปาให้พ่อชะปาให้ พ่อชะปาให้ไงลูก อืม อืมเอา ไอ้นี่ยังไงเนี่ย อ่ะ อ่ะ เอายังไง ยังไงอ่ะ อ่ะ อ้าว